แต่ก้อนโตไปที่ 3,200 ไปครับพี่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอเคครับผมกราบสวัสดีครับผมอยู่ด้วยกันเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะพี่วันนี้เรามาอยู่กับเกมมาจอง2ครับผมมากดเริ่มต้นกันเลยมาเรานี้เรามาที่ทุน 12,000 บาทแบบเหมือนเดิมเราเล่นกันหนักๆนะพี่ bet 5 bet 10เราไม่เล่นนะพี่เรามาขอเปิดกันที่ bet 30แบบสวยๆกันเลยพี่จากหนักๆครับผมที่10หมุนแล้วเปิดเทอร์โบไปก่อนขอดูทรงอุ้ยแล้วไม้แรกเข้ามาที่100อุ้ยสวยๆไม้2แบบตามอุ้ยแล้วอย่างนี้ยาวต่อผมดูทรงนะไหลอุ้ย2,700อุ้ยสวยๆครับผมอุ้ย1,600มาครับยาวๆอุ้ยอย่างนี้ อุ้ยอย่างนี้สายยาวนะพี่ผมพูดเลยดอกนี้อุ้ยเราก้อนโตที่ 4,600ครับพี่แค่นี้ครับผมยังไม่ถึง1นาทีไปที่ 4,600แล้วโอ้โหสวยๆเลยพี่ทีเด็ดแบบนี้โอ้ไม่อยู่ไหวหรอกครับผมดอกนี้ยาวๆไปยังไง <coughs> เฮ้ย30 บาท เท่าทุนนะพี่นะ ครับผม9 บาทดอกนี้ยังไงขาดทุนหรือเปล่าไม้นี้36 บาทครับผมเท่าทุนมา450แล้ววาย2ตัวเข้าสวยๆแบบนี้570สวยๆกันไปครับพี่ ยังไงครับผมที่พัน ไปที่ 1,000นะผมกับเกมมาจองเว2ตอนนี้สวยๆเลย มาดิ ทุนมา 12,000ไป 17,000แล้วยาวๆผมยังไม่ถึง5นาทีนะผมตัวดอกนี้แล้ววายเข้าอีกแล้ว 2,800แบบสวยๆ และก้อนโตไปที่ 3,200ไปครับพี่ไหลไปต่อผมอีกที่2ไม้เท่านั้นโอ้โหแล้ววายดอกนี้เข้าสวยๆกันไป มาผมเลยอีก2ไม้แล้วผมจะขึ้น bet 100นะขอ bet 100สัก10ทีนะพี่นะให้ลุ่งแค่นั้นแหละมา bet 100 10ทีครับผมดอกสุดท้ายนะ ทำใจเปิดปิดเทอร์โบไปครับพี่ อุ้ย bet 100 bet 100แรงเงียบๆมาดิ1,200สวยแล้ววายยังมีอยู่อุ้ย 9,000อุ้ยดอกนี้ 31,000สวยๆเลยครับผมมาดิ มาดิอุ้ยจบไปที่ 11,000ยังไง และอีก3ไม้ผมพูดเลยดอกนี้ต้องมีถอน ต้องมีถอนอ่ะ มาดิ150สวยๆแล้วผมขอลาพูดเลยดอกนี้ขอลาไปก่อนขอไปถอนเลยพี่นะทุนมา 12,000ไปที่ 32,000ครับผมกำไรเน้นๆที่ 20,000นะพี่นะวันนี้ขอไปก่อนเจอกันนะผม EP หน้า